สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เด็กๆสวัสดีคุณผู้ชมหน่อยค่ะ แนบแนะนำตัวหน่อย หนูชื่ออะไรนะคะ
กัด มีตังค่ะ
มีตังกับ
นาเดีย
นาเดียค่ะ วันนี้มีตังกับนาเดียจะพาพี่เอสเตอร์มาดูอะไรที่บนภูเขาเนี้ยคะ
ภูพิงดาว
ภูพิงดาว ที่ภูพิงดาวเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะคุณผู้ชมเมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นภาพกันไปบ้างแล้วนะคะ คือพื้นที่ดินตรงนี้ค่ะ ได้ถูกพัฒนาขึ้นมาโดยนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ บนที่ดินที่มีโฉนด 2 ไร่ และก็ยังไม่มีโฉนดอีก 8 ไร่นั้น เร็วๆนี้จะออกโฉนดแล้วนะคะ ตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมคะเอสเตอร์มากับ มีเงิน อุ้ยมีตังค์ และ <laughs> นาเดียนะคะ จะพาเรามาดูนะคะว่าภายในบ้าน แล้วก็ในสวนมีอะไรบ้าง ไปกันหรือยังคะ
เดี๋ยวก่อน มีตังกี่บาทคะ กี่บาท ศูนย์
10 ล้าน
<laughs> โอเค
10 ล้าน 10 ล้าน
โอเค
10 ล้าน
โอเค
โอเค ตรงส่วนนี้ค่ะจะเป็นส่วนต้นๆของรีสอร์ทนะคะ ลักษณะของที่ตรงนี้ค่ะเป็นที่ ภูเขาสูง ด้านล่างเนี่ยจะมี lake อยู่ แล้วก็รอบๆเราที่เราเห็นตรงนี้นะคะ ตรงนั้นก็คือส่วนคลับเฮาส์ค่ะ แล้วก็ภาพที่คุณผู้ชมเห็นนั้นนะคะ สามารถที่จะ take view พาโนรามารอบๆเขานี้ได้เลย รวมทั้งทุ่งนาแล้วก็สวนลำไยข้างๆนะคะ ส่วนทางด้านซ้ายมือเนี่ยที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นส่วนของห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำสำหรับแขกที่มาพักนะคะ หรือว่าจะเป็นครอบครัวก็ได้จริงๆที่เนี่ยเหมาะกับ academy หรือว่ากลุ่มเพื่อนนะคะที่มาอยู่ด้วยกันค่ะ ตอนนี้ค่ะเขาได้ทำโมเดลไว้แล้วนะคะ ก็คือมีบ้านพักอยู่ 3 หลัง แล้วก็ มีลานกิจกรรมกางเต็นท์ต่างๆด้วย เดี๋ยวเราลงมาดูด้วยกันนะคะ เชิญเลยค่ะ เมื่อเราเดินผ่านเลคมานะคะ ตรงนี้ก็คือบ้าน พักอาศัยอีกหลังหนึ่งนะคะ หลังนี้นะคะก็จะมีระเบียงชมวิวทางด้านหน้าค่ะคุณผู้ชม ส่วนนี้ก็จะเป็นสวนผักต่างๆ เรื่อยไปจนถึงลำน้ำด้านล่างนะคะ ลำน้ำด้านล่างเนี่ยมีน้ำไหลตลอดปีเลยค่ะ รวมกับพื้นที่เลคและเลี้ยงปลาไว้ข้างล่างเนี่ยก็มีอยู่ประมาณ2ไร่เลยค่ะ
กระโดดไป
เราเข้าไปที่บ้านกันหรือยัง ไปกันเลย
ว้าว
ภายในห้องก็จะเป็นที่นอนฟูกวางบนพื้นนะคะ มีขนาดเป็น king size แล้วก็ สำหรับห้องนี้ค่ะ ก็มาพักเป็นครอบครัวได้สบายๆเลย ส่วนข้างในนะคะก็จะมีห้องน้ำขนาดใหญ่เป็นประมาณ10 ตารางเมตรเลยค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะเป็นพื้นที่ที่ตั้งใจทำกิจกรรมช่วงลอยกระทงค่ะ ก็ ตัวศาลาแล้วก็ที่นั่งแถวนี้นะคะ สามารถที่จะมาวางเบาะเพื่อจัดกิจกรรมได้เลยค่ะเนื้อที่ส่วนตรงนี้นะคะได้ทำเป็นลานกางเต็นท์ค่ะ ส่วนด้านขวามือที่เป็นลำน้ำเนี่ยก็จะมี2 step นะคะลำน้ำที่1เป็นลำเหมืองค่ะ และพอข้ามลงไปอีก step หนึ่งอ่ะก็จะเป็นพื้นที่สำหรับนั่งทำกิจกรรมต่างๆได้ ก็อยู่ในพื้นที่ของการพัฒนานี้ด้วยนะคะ ไปกันเถอะ ไปเร็ว
สวนอะไรนะ
สวนองุ่น
ออกเสียงให้ชัดๆหน่อย
สวนองุ่นสวนองุ่น
แหมอีกทีหนึ่ง
นาเดียสวนอะไรนะ
สวนองุ่น
โอเค
ตรงส่วนนี้นะคะ คุณผู้ชมก็จะเป็นทางเดินที่เดินรอบๆ ไปจนถึงข้างบนคลับเฮาส์ของภูพิงดาวค่ะ เรียกว่าเดินได้รอบๆสวนเลย ส่วนเต็นท์ที่คุณผู้ชมเห็นนี้นะคะ ก็คือเต็นท์ของสวนองุ่นค่ะ ถัดจากสวนองุ่นก็จะเป็นสวนข้าวโพดนะคะ และถัดจากไปข้างบนนั้นจะเป็นอะไร เราตามไปดูกันเลยค่ะ
ถ่ายเลยเนี่ย